สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มวง BUS กันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อะไร แกะกับแม่ก่อน มาแกะลุ้นกันค่ะ
ถ้ามาขายแถวโลตัสนะ มันจะได้ขายดีเนาะ ถ้ามาขายแป้ง
ได้อะไร
โลตัส บิ๊กซี เป็นร้านเนาะ
ก็ขายถูกอยู่หรอ
โอ้ย อีกแล้ว
โอ้ย โลตัส บิ๊กซี เอาแป้งในของ
อันซ้ำ อันต่อไป นี่ อุ้ย ได้มาร์คคิด ได้มาร์คคิด
คนไหนคือมาร์คคิด
คนนี้ คนนี้ใครนะ
ดูหน่อยดิ
พุทธชัยนะ
มาร์คคิดคนไหน
คนนี้ใครไม่รู้ว่าจำไม่ได้นะ มันจำไม่ได้ทุกคน ทุกคนคอมเมนต์นี้มาหน่อยว่านี่ใคร เดี๋ยวเราจะมากิน เราไม่ได้กินรสนี้อ่ะ เราอยากลองกิน นี่นะคะ อันนี้คือรสพีช เดี๋ยวเราจะมากินกัน แกะมาได้ เพื่อน
โอ้ เดี๋ยวต้องนอกก็เปิดไฟไปแกะมันเต็มเรื่องเลย ไฟนอกก็เปิดให้
อร่อย
หกกับน็อตเนาะ
ก็ลืมอะ ว่าหกเป็นวันหยุดอะ เป็นวันในอย่างกันดีนี่เนาะ
หกวันจันทร์
อร่อย ต่อไป
ใส่เอาสองตัวก็เสี้ยง 40 บาท
ตั้งแต่มันกดให้แค่แกเลยแต่
ลิ้นจี่ อันนี้คืออะไร ลิ้นจี่
โอ้ ฝ้ายคนนี้แข็งมาก
น่ะ ตี้ไฟเจ็บแต่ว่าน่ะ
เนี่ย คนนี้ฝ้าย ดู
เนี่ย น่ะ ตี้มันจ้าบจ้าบจ้าบน่ะ
อร่อย ต่อไป องุ่นกับสตรอเบอรี่
ตี้เจ็บแต่ว่า
ต่อไปองุ่น นี่ทุกคนไปลองได้เลยนะคะ สองรสนี้
โอ้ แกนขนาดนี้แล้วนะ
แกนกลางเนี่ย
เออ
บ๊ายบาย
แต่ถ้าเจ็บ
อือหือ เละมาก
เจ็บขนาด